เออ
อะไรเต้ก็ มึงไม่คิดจะลำอะไรกับเขาเลยเหรอ
กูบอกแล้ว
เอาเหนื่อยเหนื่อย
อะไรนะครับ
มาลาเมงค่ะ
เฮ้ย
มาลูกมานี่มา
มึงรู้ไหมเนี่ยมึงพูดใครนั่นหัวหน้านะ
เออ
หัวน้ำเจ้าหัวพ่อกูแก
อ๋อทางเจ้าภาพบอกมาว่า
เจ้าภาพเขาพูดกับมึงเยอะเนาะ เขาขอแต่มึงกูไม่เห็นได้ยิน
ผมสนิทกับเจ้าภาพ
ไม่ ตอนนี้เขาทุกจังหวัดเลยเนาะ เจ้าภาพเขาช่างพูดเก่งละ
อ่ะสนิทจริงๆไม่งั้นวันนี้เขาจะทำกับข้าวให้คุณกินอร่อยขนาดนี้เลยเหรอ
กับข้าว
กับข้าวด้วย
กับข้าวอะไรวะ
เอา ไอ้แกงนั่นไง
แกงอะไรอะ
แกงอะไรฮือเขามีแกงอะไรฮือกูตากินไม่รู้เรื่อง
ไอ้ถามไปกบเอามีแกงอะไรบ้าง
แกงอะไรฮือกบ
เขียวหวาน
แกงเขียวหวาน
นั่น เขียวหวาน
เป็นไง
อ้าวไม่ไปเหนือไปใต้เลยเด้
ยังไงว่าไม่ไปเหนือไปใต้
กลางกลาง
อ๋อกำลังดี
ก็กลางเด้
เออแกงเขียวหวานเขามีแกงเขียวหวานเขามีหลายอย่าง
กูขี่ไม่ยุดเลยน่ะ
งานไหนเนี่ย
งานที่แล้ว
อ๋องานที่แล้ว
ไม่ได้พูดงานนี้
งานที่แล้ว
เออ
แล้วเขามี
ข้าวสวยน่ะ
ข้าวสวยเป็นไง
เอาข้าวสวยกบได้กินมะ
ข้าวสวย
ข้าวสวยน่ะเจ้าภาพ เขามาให้อ่ะ
ทำไม
นายอ่ะ โอ้ย
ขอบคุณมากครับ
โอ้เอาตังค์
ข้าวสวยกูจะบอกให้
เป็นยังไงล่ะ
ขอบคุณเด้อนาง กินนะโอ้ย
เป็นไง
กูตดอย่างดี
เฮ้ย
ตดปูดตดปูดดู
นี่มึงหมายถึงงานไหนเนี่ย
งาน2 วันที่แล้ว
โอ้งานที่แล้ว
โบแม่งานนี้ดอก
เออ
เออ
มีผัดเผ็ดด้วยผัดเผ็ด
ผัดเผ็ด
เออผัดเผ็ดเป็นไง
กูกินแล้ว
เป็นไงอ่ะ
น่ะ กูเสพตูดจวดเลย
ตอนนี้หมายถึงงานที่แล้วเหรอ
งานนี่แหละ
เฮ้ย เขาใส่พริกมากโคตรแล้ววะ
นุ่น
โรเลียนดู
น้ำเข้ามาให้โอ้น้ำส้ม
นน
ทุ่งเล่
น้ำ
การจะไปกินน้ำก็ต้องไล่ลำเพื่อชีวิต
กูไม่ กูทำอะไรกูก็ต้อง
เพลงยังละนาดยังไม่จบยังรับไม่ได้นะ
ฮิ
ละนาดยังไม่จบยังรับไม่ได้นะ
กูเนี่ยชีวิตกูไม่ถูกกับใครเลย
ยังคืนเขาไปก่อนคืนเขาไปก่อน ไม่บ่น ลอยหน้าลอยตาด้วย เฮ้ย
มึงตัวตัวกูไหม
โอ้โห เก่งด้วยมึงท้าใคร ท้าคนไหน
มึงเห็นมดนี่แหละกูว่า